เราจะไปดูกราฟ BTC กันนะครับ ว่าปัจจุบันตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับโค้ชก็จะมี กลยุทธ์หรือ indicator อันหนึ่งที่จะมาแชร์นะครับ หลายคนที่เรียนมานะอาจจะ ได้ยินหรือว่าใครไม่ได้เข้าเรียนอาจจะไม่คุ้นนะหรือใครที่ได้ยินไปแล้วอาจจะลืมนะเดี๋ยวมาโค้ชจะมาเคาะสนิมให้นะมา refresh ให้นะครับ ก็คือเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามาดูตรงนี้เราจะเห็นว่า ราคา Bitcoin เนี่ยครับตั้งแต่ วันอังคารนะเนี่ย วันอังคารก็ชุดประมาณวันที่3ตรงนี้บริเวณนี้ เนี่ยนะครับ ก็คือจังหวะที่โดนทุบเนี่ยอยู่บริเวณใต้เส้น EMA 200พอดีนะครับโดนทุบมาที่ราคาประมาณ 60,000 กลมๆประมาณ 60,000 เนี่ยโดนทุบลงมาแต่จะมีการขายลงมาครับเนี่ยขายแต่ไม่ BlackRock ไม่ขายนะมี BlackRock กับ Grayscale ที่ไม่ได้ขายนะครับตามตารางที่เราได้ดูมาเมื่อกี้เนาะแล้วเราจะเห็นแต่ว่าเนี่ยเริ่มมีเห็นไหมครับเริ่มมาทิ้งไส้เทียนไว้บริเวณที่ 52,000 นะครับแล้วก็ตรงนี้จะกลับตัวหรือไม่ต้องมาดูแต่ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญนะบริเวณนี้ที่โค้ชตีเส้นสีดำไว้เห็นภาพไหมครับมาถึงแล้วนะครับทะลุไปนิดนึงนะครับเคยมาเยี่ยมเคยตรงนี้เคยดันตรงจุดนี้ เคย ดันกลับขึ้นไปได้นะตรงนี้ถือเป็นแนวรับสำคัญนะครับบริเวณนี้ 54,000 นะครับกลมๆนะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูวันจันทร์นะครับว่าจะดีดตัวกลับไปได้ไหมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือยังอยู่ในแนวรับที่เราได้พูดคุยกันไว้เนอะ ในช่วง day one นะครับถ้าใครเข้ามาดูนะโค้ชจะพูดถึง2แนวรับนี้สำคัญคือแนวรับนี้ 54,000 กลมๆแล้วก็แนวรับถัดไปเนี่ยก็คือ 49,000 กลมๆนะครับ 49,000 กลมๆ ก็ยังไปไม่ถึงนะก็คือตรงนี้ยังเป็นโซนที่ยัง รออยู่ว่าจะไปถึงไหม 49,000 แต่ยังไม่ถึงเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็สามารถพร้อมที่จะกลับตัวไปนะครับ สิ่งสำคัญและอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่โค้ชจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังในวันนี้ก็คือนะครับ ตัว indicator หรือตัวกลยุทธ์ Parabolic นะครับ run นะครับตัว Parabolic run เพื่อนๆจำได้ไหม Parabolic run ก็คือการที่แท่งเทียนเนี่ยมีการดันตัวราคาดันขึ้นไปเนี่ยเป็นแนวโค้งขึ้นไปแบบพุ่งทะยานขึ้นไปนี่โค้ชทำให้ดูเห็นไหมจะขึ้นไปแบบนี้เลยนะ นี่โค้ชตีไว้ล่วงหน้าเลย เห็นไหมนี่คือ Parabolic run นะจะ run แบบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นไปให้ดูในอดีตก่อนไปดูในรอบที่แล้วย้อนกลับไปดู ในรอบ cycle ที่แล้วนะครับ ไปดูในรอบ cycle ที่แล้วเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้คือโค้ชวัดให้เป๊ะเลยนะครับเหมือนกันนะครับเท่ากันเลยนะครับเห็นภาพไหมครับเส้นสีดำเนี่ย Parabolic run เนี่ย ขนาดเท่ากันนะครับในรอบที่แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ จังหวะที่กลับตัวนะครับช่วงเดือนตุลาคมนะครับปี รอบที่แล้วปี นี่คือตุลาคมนะครับตุลาคมปี 2020 นะครับ เป็นต้นมาเห็นไหมตรงนี้แหละครับ ตั้งแต่ต้นเดือนปลายเดือนนี่คือปลายเดือนกันยายนนะครับ ต้นเดือนเนี่ยมาแล้วครับ แต่วันที่3ที่4ตุลาคมปี 2020 เห็นไหมครับ เป็นการกลับตัวครับราคาเนี่ยดีดตัวเหนือเส้น EMA 50 สีน้ำเงินคือเส้น 50 เห็นไหมครับ เป็นเริ่มจุดของการเริ่ม parabolic run parabolic run คือแท่งเทียนเนี่ยจะเรียงตัวจะดันขึ้นไปแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยวิ่งทะยานขึ้นไปเลย เห็นไหมครับ นี่คือเส้นสีดำคือ parabolic เห็นไหมครับ เกาะเนี่ยจะไต่เส้น EMA 50 ไปตลอดทางเห็นไหมครับ จนถึงall time high คือบริเวณที่60,000นะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมครับ ตรงนี้ 65,000นะครับ โดยประมาณตรงนี้เห็นไหมครับ ซึ่งกินเวลาเนี่ย เท่าไหร่ กินเวลาเดี๋ยวเราจะมาดู time frame monthly กัน จะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ อ่ะอันนี้ดู time frame monthly จะเห็นชัดขึ้นเลยครับ โอเคไหมครับอ่ะในรอบที่แล้วเนี่ยก็มีการกลับตัวเนี่ยนี่คือเดือนกันยาแท่งแดงเห็นไหมครับ กันยาตุลาเนี่ย October ปี 2020 นะ เห็นภาพไหมครับ แล้วก็ run parabolic run เนี่ยตลอดเลยนะครับ กินเวลาทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 เดือนนะครับ จนถึงยอด 65,000นะ8 เดือนเต็มๆเห็นไหมครับ วิ่งไปไม่ลืมหูลืมตาเลย เราเรียกว่า parabolic run เห็นไหมครับ จะวิ่งขึ้นเป็นเกาะนะครับ เส้น parabolic run ไปตลอดเลยนะครับ คราวนี้ก้นคือช่วงกันยาตุลานะครับ คราวนี้มาในรอบนี้นะครับ อันนี้ผมวัดมานี่เท่ากันเลยนะครับ เส้นสีดำ parabolic run เนี่ยนะครับ ในรอบนี้นะครับ ไซส์ขนาดเท่ากัน ถ้าต้องบอกก่อนนะครับ ถ้ากันยายนนี้เป็นแท่งแดงจริง ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบเดือนนะครับ แล้วตุลากลับตัวจริงเนี่ยนะครับนี่ผมเอาแค่ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ เอาตรงนี้ ก็ แล้วผมวัด Fibo ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันก็ใน time frame monthly นะครับ <laughs> กาวกันเลยครับ <laughs> วัดได้นะครับ อยู่ที่บริเวณ 4.236 นะครับฟิโบนัชชีนะครับ extension นะครับ ประมาณ 209,000 ครับ ตรงนี้เลยเนี่ย ก็ถ้าวิ่งแค่ 8 เดือนนะ เหมือนรอบที่แล้วเนี่ย 8-9 เดือนเนี่ย ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ สามารถเกิดขึ้นได้ extension นะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าให้สังเกตนะครับ ตั้งข้อสังเกตเลยนะครับ ผมบอกเลยครับว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ Not Financial Advice นะ เพื่อนๆ ใครมาฟังคลิปย้อนหลังนะ ว่าถ้าเบรกถ้า Uptober เกิดขึ้นจริงนะ ถ้า Uptober เดือนหน้าเกิดขึ้นจริง และกลับตัวได้เนี่ยนะครับ ไอ้100,000ตรงนี้120,000เนี่ย80,000เนี่ยได้เห็นแน่นอนนะครับ แป๊บเดียวครับ เพราะ80,000เนี่ยมันอยู่แค่ตรงนี้เอง <laughs> มันเบรกแน่นอน แต่ประเด็นคือฟิโบนัชชี1.618 เนี่ย120,000เนี่ยผมบอกได้เลยแป๊บเดียวครับ วิ่งเนี่ยเอาไม่เกิน3เดือนนะ เอาไม่เกิน3เดือนนะครับ ผมบอกได้เลยถ้าไป break ไป Uptober มาเนี่ย70,000 80,000เนี่ย ไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่วัน เพราะนั้นจะไปที่ 1.618 เนี่ยผมบอกให้เลยไม่เกิน3เดือนนะครับ อันนั้น ตั้งข้อสังเกตไว้เลยโซนเนี้ยนะครับโซนที่ตั้งแต่100,000ถึง120,000เนี่ยบริเวณนี้ครับ แต่หมายความว่า Uptober ต้องเกิดนะเดือนหน้านะครับพร้อมที่จะกลับตัวนะครับเกิดขึ้นจริงตามสถิตินะครับตามปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นมา cycle ที่แล้วนะครับเพราะนั้น แค่อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้า history repeat นะครับ pattern มันกลับมา parabolic run กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ Uptober กลับมาอีกครั้งเนี่ย มันจะเร็วมากนะครับ ผมมองว่ารอบนี้นะ parabolic run เนี่ยไม่เกิน 10ถึง12 เดือนไม่เกินไม่ถึงปีครับอาจจะอยู่ที่ ตัวเลขเดิมๆ8ถึง10 เดือน ผมเชื่อว่าน่าจะจบ นะครับ น่าจะจบรอบ bull run ประมาณ8ถึง10 เดือนนะครับ ตรงนี้ นะครับ วัดจากรอบที่แล้วนะครับ ซึ่ง ก็ต้องมาดูกันว่านะครับ เดือนนี้ จะแดงจบไหมตรงนี้นะครับ เนี่ยที่กำลังต่อสู้อยู่นะฐานตรงนี้53,000 54,000ตรงนี้ นะครับ54,000เนี่ยกลมๆเนี่ยจะรับอยู่ไหมนะครับ หรือว่าจะลงต่อ <laughs> จะรับอยู่แค่นี้หรือจะลงต่อนะครับ ที่ 49,000นะครับอีกแนวรับหนึ่งนะครับก่อนที่จะ ฟอร์มตัว เพราะว่ากล่องดวงใจอยู่ตรงนี้สำคัญมากเห็นไหมคือไม่แตะดีที่สุดเห็นไหมกล่องน้ำเงินเนี่ยครับเป็น order block นะครับ เป็นแนวรับสำคัญเป็นตัวที่เนี่ยแท่งเนี้ยแท่งใหญ่เนี่ยแท่งเดือน กุมภาพันธ์นะครับ ต้นปีที่ผ่านมาดันขึ้นมาสวยงามแล้วตรงนี้เป็นฐานสำคัญ ไม่ควรจะกลับไปถึงนะครับ ไม่ควรจะกลับไปถึงโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าจะแบบจะไปต่อจะเป็น Uptober จะกลับตัวเนี่ย ไม่ควรจะเข้ามายุ่งในกล่องนี้นะครับ กล่อง OB หรือว่า order block เนี่ยนะครับ แนวรับตรงนี้ควรจะอยู่เฉยๆ ราคาไม่ควรมาถึงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆตั้งข้อสังเกตแล้วจับตามองราคานะครับจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ ราคาไม่ควรทะลุ 49,000 ลงไป นะไม่ควรไม่ควร อันนี้ต้องบอกไม่ควร แต่ถ้าควรล่ะครับ ถ้ามันลงมานะครับ ก็ต้องมาดูสถานการณ์แล้วก็ต้องมาวิเคราะห์กันใหม่มาดูกันใหม่นะครับ แต่ตราบใดที่ยังไม่ทะลุ 49,000 ลงไปเนี่ย ก็ ยังไม่มีอะไรที่จะต้องน่ากังวลนะครับ ก็ยังอยู่ ใน price action ของเขาอยู่ในโซนของเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับในด้านของราคา BTC นะครับ แล้วก็ pattern นะครับ parabolic run นะครับ โอเค เพื่อนๆท่านใดในห้องซูม มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ ก่อนที่เราจะไปประเด็นที่ 3 ประเด็นสุดท้ายครับ